ตะกล้องตะกล้องมือเลยนะ ถอยฮะถอยฮะทุกคนถอยฮะ
ทุกคนถอย
ว้ายโดน คุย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 
ก็
สวัสดีค่ะมุกกับเบียร์
ตอนเด็กพี่โตมายังไง อี พี นี้จะพาทุกคนไปเล่นบ้องโพกัน
แต่อยากรู้มากเลยอะว่าแต่ละภาคเขาเรียกบ้องโพแบบเนี้ย เขาเรียกกันว่าอะไรเหรอทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ
ใช่ เพราะว่า เราเรียกอีโบ
ใช่แต่บ้านเราเรียกบ้องโพ
อืมแต่วันนี้พิเศษกว่าวันก่อนๆเพราะว่าเรามี ตากล้องแล้วนี่เลย
ขอต้อนรับตากล้อง
ต้อนรับตากล้องกิติมศักดิ์
ที่ไม่ได้ค่าตัว
ตากล้องสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ
ตากล้องที่ไม่ได้ค่าตัว
ป่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะกระบอกเหรอกระบอกบั้งโพอ่ะ
ไปทำบ้องโผก่อน ใช่
ไอตัวปืนมันอ่ะเออเดี๋ยวเราจะไปทำ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราจะไปทำบ้องโผกัน
อึ๊บ
ถอยฮะถอยฮะทุกคนถอยฮะ
ทุกคนถอยทุกคนถอย
เอ้าเชี่ยว อุ้ยมันลงมาสองลำเลยอ่ะ
ฟันในตัวก้านเล็กเออนั่นแหละ อ่า
อืม
ก็จะได้ ก็จะได้แต่ละอัน เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะตอนเนี้ย เริ่มเหนื่อยแล้วนะ
ไม้ไผ่ดีดเต็มหน้าเลย
เล่นอะไร
นี่มีกระทะเลยไม้เท้าไงไม้เท้า
ตัดกล้องเลยกูอ่ะ
ขยันเดินตัดกล้องกันจริง
ไม้เท้า
อ่ะ
มีตากล้องแล้วก็เดินตัดกล้องกันหนียับเลย
ก่อนกันก่อนมาเดี๋ยวเรามาทำอีโบะกันเลย
บ้องโผ
อีโบะ
บ้องโผ
อีโบะ
บ้องโผ
ใจเย็นใจเย็นมาเริ่มทำกันเลย
ไม่ใช่ ตากล้องตากล้องมือเลยนะ
เขาฟันกันเลยเหรอ
จะฟันกันแล้วนะล่าสุด เราต้องคอยตะล่อมตะล่อมไปก่อน
ตะล่อมตะล่อม ตะล่อม
ตะล่อมไป อุ้ย
เราเอาตะเกียบมาทำเลยได้ปะ
ตั้ง
ได้
ก็ได้นะ
แต่มันก็ไม่กลมนี่ใช่ไหม
มันเหล่าได้แต่จะคุ้มไหมล่ะ ไม้เต็มป่าเราจะไปตะเกียบในบ้านมาทำเพื่ออะไรอะ
อ๋อ ง่ายดีเร็วดี
อีโบะเสร็จแล้ว อีโบะหรือบองโผ
อีบอกว่าแล้วแต่เธอเลย
อ่าอีโบะ
อ้าวไปออกลูกยอมกันแล้วไง <laughs> ไม่เถียงแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วก็
ง่วงนอนมันลมมันเย็นเกิน
เรา เราไม่มีลูกปอกระเจาใช่ไหมเราเอากระดาษมาชุบเดี๋ยวเราค่อยไปหาปอกระเจา ลองกับกระดาษก่อนถ้ามันดังอุ้ย ถ้ามันดังแสดงว่าเราเก่ง
เขา อยากเล่นเลย
เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ให้จบก่อน
กี่ปีแล้วได้กี่ปีแล้ว
เล่นล่าสุดประมาณป ห้า ป ห้าอายุเท่าไหร่
ปห้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตอนนี้
สิบหกปีสิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดสิบสิบเกือบยี่สิบปีอะ
สิบ เจ็ดปี แห่งความหลัง
อะไร
คุณอาสุรพลไม่พอ
มา ลองดังไหม อุ้ยดัง
ได้นะ
แรงด้วย
อืมเซอร์ไพรส์จัง
เศษไม้แบบนี้ไม่มีแล้ว
เล่นเป็นเหรอ
มีคันเบ็ดไหนเสียป่าวะวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูจากแววตาก็รู้ว่าไปยิงที่อื่น
ยิงยิงยิงให้มีเสียง
อย่าหันใส่กู เก่งจัง
หาไม้ทำแกนก่อน
สนุกอะ
เราจะไปหาปอกระเจา
มันจะมีไหมล่ะนี่
ไม่รู้ แต่
ที่รู้คือเดินมาหลังบ้านแล้วนะเนี่ย
ใช่ นี่นี่ลองไปดูตรงนู้น เออ
ไป
น่าจะมีบ้างนะ
ต้นมันใหญ่ไหมอะ
ต้นมันจะเป็นพุ่มพุ่ม พุ่มพุ่มประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยเอาไงดี
อู้ น่าจะไม่มีต้องลองขับรถล้อหาดูริมข้างทางไอ้ตรงนั้นที่เธอบอกอะ
อืม ใช่เดี๋ยวไปขับรถล้อหากันดีกว่าหลังบ้านเราไม่มี เรียกมัน
เอ๊ะ
เอาคอมไปยังไง
ทางโน้นทางทางข้างคลอง รถใหญ่มาเราต้องหลบรถใหญ่ก่อน
รถใหญ่มารถใหญ่มา
โอ้ย ไปต่อ
ไปกันต่อเลยจ้า เป็นไงเจอไหม ใช่ไหม
เหมือนจะไม่ใช่
เหมือนจะไม่ใช่
อืม สรุป
กลับถึงบ้านแล้ว
กลับถึงบ้าน
ปอกระเจ้าอยู่ไหน
เจอไหม ไม่ไม่
ไม่มีเพราะว่า
ไม่ได้ดูข้อมูล
ข้อมูลเขาบอกว่า
ช่วงเดือนตุลาถึงธันวาถึงจะมี
ฮ่าอันนี้เดือนอะไรนะคะพูดดังๆ เดือนอะไรนะคะพูดดังๆ
เดือนอะไรวะ
กระดากระดาไง เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นข้อมูลให้ตรงนี้ตึ้ง
อ่ะ
ฮะ
สรุปไม่มีทำไงดีเราทีเนี้ย
เออ ทำไงอ่ะ ก็เดี๋ยวเอากระดาษทำเอา
เนาะเดี๋ยวใช้กระดาษยิงมันใช้กระดาษยิงได้
สามสี่ ไฮยา ไฮยาอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไฮยา
<laughs> เธอก็พูดของเธอไป
อ่ะเดี๋ยวเขาเข้าเอง มาตอนนี้นะคะอีโบะของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเชี่ย ไม่ใช่มีดาบ
ยิงแกนหักไปกี่อัน
<laughs>
ยิงแกหนักไปอันนึง
นี่นี่นี่มีหลักฐาน นี่นี่ หลักฐานระหว่างซ้อมแล้วเป็นตัวแรงด้วยนะตัวเนี้ยยิงอย่างดังพังไปแล้ว
ขอโทษทีมือหนักไปหน่อย พี่ต้องใช้แบบอีโบเหล็กอะ
อ้าวตกลงโบ๊ะใช่ไหม
โบ โบ อีโบก็ได้อะไรก็ได้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกัน โดยที่นี่เราจะยิงกระป๋อง ตอนแรกอ่ะเรากะจะยิงกระป๋องให้มันร่วง
อ่ะ
แต่คือถ้าไม่ถ่วงน้ำหนักอ่ะ
คือลมแรง
ลมมันแรงมากแล้วกระป๋องมันร่วงก่อนที่เราจะยิงเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอางี้แหละแล้วเราก็ยิงให้มันมีเสียงเอา
ใช่ จะมีเสียงได้ไหม
คาดว่าจะมีนะ
เออจะมีปะ
เฮ้ยมันไม่มีเสียงอ่ะ
มันไม่มีอ่ะ
มันแน่นไง
ต้องเอาทรายออก
แต่เดี๋ยวเอาซ้ายออกหน่อย สดๆตรงนี้แหละ
อุ้ย อุ้ย
กติกาคือเราจะยิงทั้งหมดห้าลูก
ห้าลูก
โดยที่ว่าใครโดนกระป๋อง
ฝั่งนี้
มากกว่าชนะไปในห้าลูกแรก คนแพ้โดนทำโทษโดยการทำโทษของเราวันนี้มี ปั่นจิ้งหรีด
กระโดดตบ
กระโดดตบ
วิดพื้น
วิดพื้นลุกนั่ง
เดี๋ยวกระโดดตบนี่คือคนแพ้กระโดดตบหน้าคนชนะเหรอ
ไม่ใช่กระโดดตบเนี้ยกระโดดตบเนี้ย
มันจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
ส่วนจำนวน กระโดดตบยี่สิบวิดพื้นสิบลุกนั่งยี่สิบปั่นจิ้งหรีดสิบ
โอ้ อ้วกแตกใจ ไม่แล้วแล้วเราต้องแข่งกันกี่รอบคือแข่งกันห้านัดใช่ไหมห้าลูก
ห้าลูก
ห้าลูก
ราวหนึ่ง
เป็นหนึ่งราว
อ่ะแล้วเราต้องแข่งทั้งหมดสามราวใช่ไหม
สามชนะสองในสาม
อ่ะโอเค
อืม
ถ้าสองศูนย์คือแพ้เลย
ใช่ถ้าสองศูนย์คือแพ้เลย
โอเค
โอ้ลมแรงมาก
ไปเริ่มเล่นกันเถอะทุกคนตอนนี้ลมแรงมากเลย
ไป เดี๋ยวฝนมันจะหำหัวเอา
ทำอะไรนะ
หำหัว
ทำอะไรนะ
หำหัว แต่เนี้ย จะนั่งจะยืนหรือจะยังไงก็ได้
อ่าครับ
แต่ปากกระบอกห้ามเลยตรงนี้
เลยเข้าไปใน
ปากกระบอกห้ามเลยตรงนี้ใช่ปะ
เข้าไปในโต๊ะหินอ่อน
หรือไม่ก็นี่เอาตรงนี้ดีกว่าเส้นนี้ดีกว่ามันจะได้เผื่อจะแบบอยากจะวางอย่างนี้
วางไง
อ่าอ่าอ่า
ได้
เออ
อ่าเส้นนี้
มึงทำไมทำท่าเหมือนจะแทงสนุกจัง
เอ๊ะแบบ
อันนี้เอาเลยหรือลองเนี่ย
โอ้ โบะ
ลองนะลูกแรก
ลองก่อนลองก่อนเนาะลูกแรกอะนะ
ลูกแรกมาเลยลองก่อนลูกอ่ะลองก่อนลูกหนึ่ง
อันนี้แข่งเลยเหรอ
ลองก่อน โดนนะ
ถือว่าโดน
อันนี้แข่งหรือลองเนี่ย
ลอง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 ก่อน
ลอง
ย้อนแข่ง
อุ้ยมันเลื่อนน่ะ
อ่า
ลองก่อนฉันยังไม่ได้ลองเลย อู้ เฉียดว่ะ ถ้าเกิดเฉียดอะถือว่าโดนปะ
ไม่โดน
เอาสุดไอ้ตัวหนึ่งโดนกระป๋องอ่ะแค่ถ้ามัน
เอาแต่มันก็โดนนะ
อ๋อ
สัมผัสกระป๋องอ่ะ
เออ อุ้ยดังว่ะ
โดน
อันนี้มึงลองกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
เอายังเอายังเอายังเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอานะเริ่มนับเลยนะหลังจากนี้นับแล้วนะ
เออ การละเล่นของไทย ว่าหลังเราเล่นอะไรดีขี่ม้ากันกล้วย
มันจะแข่งไงวิ่งแข่งนี่เหรอ
มันจะแข่งไงวิ่งแข่งเหรอ อ่า เอาแล้วนะลูกแรกนะ
โดนวะ
นำไปแล้วหนึ่งศูนย์
อ่าหนึ่งสูตรแล้วนะครับผม
แล้วเขาจะทำยังไงอะ
เฮ้ยเลยเลยเลยห้ามเลยเส้นนี้ห้ามเลยเส้นนี้
เอาลืมลืม ลืม
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ โอ้ย
ลูกที่สอง
นับนับ นับ
หัวลั่นนะ
เอาแล้วนะ
ต่อไปตาเขานะ
เออ
ลูกที่เท่าไหร่แล้วนะลูกที่สอง
ลูกที่สองลูกที่สอง
ว้ายโดน
หนึ่งหนึ่ง
อ้าวโดนสักที
ลูกที่สามของเบียร์
ฟิว
อีลูก
ดังแต่เสียง
ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน
อ่ะลูกที่สาม
ลูกที่สามไม่โดนไปแล้ว
เส้นนะครับเส้นนะครับ
ไม่เกิน มี แข็ง
ไม่โดน
โดน
โดนโดน
โดน
สองหนึ่งมุกนำมาแล้วครับลูกที่สี่ของเบียร์
โดน
เงี้ยว
เอ้ย ยัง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 เอ้ย
เขาเรือรีบทำ กูอยากเห็นคนกระโดดตบ
อันนี้ลูกที่สี่ใช่ไหม
ใช่ราวแรก
จะโดนไหมจะโดนไหม
เยี่ย ไม่อยากโดนทำโทษคุณขา อุ้ยไม่โดนว่ะ
ว้ายไม่โดน
ลูกที่หนึ่งของมุกไม่โดน
ลมมาลมมาออกลม
ไอ้เหี้ยโดนหินไม่โดน
ไม่ ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ลูกที่สองของมุก
โอ้
โอ้โห
โห
แล้วมึงทำไมยิงกระป๋องไอ้เบียร์
ไม่ยิงกระป๋องไหนก็ได้
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้
โอ้
โอ
หนึ่งศูนย์นะค้รับผม
ทำได้ยังไงอ่ะ
เก่งนะ ไอ้ยันลูกฟีมิโน่ต้องขึ้นเลยนะ ลูกฟีมิโน่โดนลูกพาร์ท
เป็นไงล่ะ
เกินไป เกินไป ว้าโดน
โดนไหม
โดนโดนโดนปักหลักฐานอยู่นั่นเลย
โดน โดนตรงนี้
สองต่อหนึ่ง
อ่ะ ลูกที่อะไรของเบียร์
ไม่
อุ้ย
ลูกที่สามของเบียร์ไม่โดน
โดน
ลูกที่สี่ของมุกถ้าโดนชนะเลย ลูกที่สามของมุก
อุ้ย
หนึ่งที่สี่
ไม่โดนแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเด็ดออกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเป็นแค่ขี้มัน
ไปนะไปนะไปนะ
โดนว่ะ
สามต่อหนึ่ง
โอ้ห้ามพลาด
จะทำได้ไหม ทำได้
ทำได้หรือเปล่า อุ้ย
มุกมึงแค่โดนมึงชนะแล้วนะ
โดนอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้
อุ้ย
มึงจะไม่ให้เขายังไงเขาเป็นคนยิง
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ จะแพ้ทุกคลิปไม่ได้นะคลิปที่แล้วก็แพ้ พาเขาเล่นแท้ๆ
เอาจริงป่ะถ้าอัดอูโน่เมื่อคืนไว้ด้วยอ่ะมึงก็แพ้
เฮ้
ลูกที่ห้าของ
เฮ้ เรียบร้อย
ผู้ชนะของเรา
ชาวด้าแบบหน้านิ่งๆ
ตักดาบตักดาบเลยดิ
เยี่ย
กุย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 
มึงเกี่ยอะไรอ่ะ
อ่านจิ้งหรีดไง กุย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 
เอาเร็วๆ
โอ้โห มีนั่ง
โอ้
บทลงโทษปั่นจิ้งหรีดสิบทีเริ่ม หนึ่ง เอาไม่สี่แล้ว สองสี่ตั้งแต่รอบแรก เอาสามไปทางนู้นสี่ สี่
มีคนหัวเราะ
ห้ายังอ่ะสี่ละ หก เอาใกล้แล้วใกล้แล้วเจ็ด เอาอีกเอาอีกเอาอีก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 แปด อีกอีกห้า หก
สิบแล้ว
กล้องอยู่นี่
เอามาปิดคลิป เร็วๆ
มา
แล้ววันนี้นะครับ
กล้องอยู่นี่
ปิดคลิปก่อน
แล้ววันนี้
ทางนี้ อ่ะยังไงคะคุณปิดคลิปค่ะ
อ่ะ
อ่ะปิดดิกล้องอยู่นี่ไปไหนมองไปไหน สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเรานะ ใครมีกิจกรรมอะไรแบบไหนอ่ะ คอมเมนต์มาแนะนำเราได้เลยนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ลืมเกินไปเปล่า เพิ่งลงมาจากร้านเสื้อเมื่อกี้
ห้าตัว
ปึ๊บ โอเค
ได้นะ
สวยเลย แสดงว่าพ่อเคยทำใช่ไหมคะ
เอาใหม่ฝากร้านใหม่ เมื่อกี้พ่อพอดี
นี่นะคะคือฝีมือของเราทั้งหมดเลย เฮ้ย